ฮอดยามแลงเทื่อเหลอหน้าที่ของน้อยก็คือจิแม่นแต่งกินนี่แหละ และในมื้อนี้น้อยจิขอนำเสนอเมนูพันหมูสามชั้นเมนูนี้นะคืออยากกินโดนละแต่ว่าก่อนที่จะไปเอ็ดน้อยก็จะมาแพ็คเครื่องก่อน อันนี้นะจะแพ็คเครื่องฝากให้ลูกค้าหาเกาเครื่องลงมาแป๊บเดียวตอนนี้ก็เกือบจะหมดอีกแล้วมื้อนี้น้อยได้ขายทั้งหมดสามสิบแปดถุงน้อยก็จะมาแพ็คฝากเฮอส่วนหลายลูกค้าที่มาซื้อนำน้อยนะจะซื้อสองสามถุงขึ้นไปบางคนก็ห้าถุงสิบถุงซื้อไปตุนไว้เลย มีไว้ติดเฮือนอยากกินยามเลยก็คือกินได้ตามสบายโลดแพ็คเครื่องแล้วแล้วบ้านนี้ก็จะมาค้างหม้อก็จะเอาน้ำมันเสิร์ฟลงไปตามด้วยการเสิร์ฟเกลือแป้งนัวน้อยนึงแล้วก็ซีนหมูเสิร์ฟลงไปต้มให้มีความเปื่อยกูแหละในระหว่างที่ต้มซีนหมูบ้านนี้นะก็จะมาซ่อมผักล้างผักผักที่น้อยมีมื้อนี้ก็จะมีผักสลัดหอมป้อมทามีก็อยากไปเก็บผักหอมห่อกันก้ามยี่ลุ่มเหือนอยู่แต่ว่าทางไปมันเปื้อนขึ้นยะเฮงก็แล้วผักตามมีตามเกิดไปเลยจ้าหลังจากล้างผักแล้วแล้วบ้านนี้นะก็จะมาตำแจ่วส้มหวานทำมีเลยก็มาทั่วดินน่ะลงไปตำตำให้มันมีความมุ่นแล้วก็ตักสะถ้วยปะไว้ตำทั่วดินแล้วแล้วบ้านนี้ต่อไปก็จะมาตำจำพวกมะเผ็ดแล้วก็กระเทียมก็จะตำไปให้มันมุ่นๆแบบนี้เลยมื้อนี้นะจะเฮ็ดแจ่วส้มหวานสูตรนะสาวตอนไปอยู่เวียงนะเราเฮ็ดเฮากินตลอดตัดภาพมาตอนนี้ซีนหมูก็ได้สุกแล้วก็จะตักผักสะถ้วยปะไว้บ้านนี้ก็มาค้างหม้อแกมเฮ็ดน้ำแจ่วเลยทำมีเลยก็จะเอาน้ำดื่มนะเสิร์ฟลงไปนะจะเสิร์ฟไปประมาณสามถ้วยแล้วก็น้ำตาลนะเสิร์ฟลงไปความหวานก็คือขึ้นกับเฮาเลยเคี่ยวน้ำตาลให้ละลายแล้วก็จะปรุงด้วยแป้งนัวแล้วก็น้ำปลาเสิร์ฟลงไปส่วนตอนนี้นะก็จะมาล้างเฝอเฝอถงนี้นี่กินได้ประมาณสามหอบนี้แล้วมื้อนี้นะน้อยจิบ่แซ่นะจิล้างแล้วก็ไปต้มเลย วิธีกินเฝอแห้งเสียงขวางนี่นะจิแซ่ก็ได้หรือว่าบ่แซ่ก็ได้มื้อนี้น้อยล้างแล้วก็มาต้มเลยระยะเวลาในการต้มเฝอแห้งของน้อยนี่บ่ได้โดนเลยน้ำฟดๆแล้วก็เฝอนะเสิร์ฟลงไปต้มประมาณนาทีนึงแล้วว่ารู้สึกว่าเส้นมันอ่อนแล้วก็ตักออกได้เลยถ้าว่าเอาเฝอไปแช่นะระยะเวลาในการต้มจะน้อยลง ถ้าว่าเฮาบ่แช่เฮาล้างแล้วมาต้มเลยก็จะใช้เวลาในการต้มนิดนึงประมาณนาทีปลายนี่แหละเส้นเฝอที่ต้มออกมาแล้วก็คือจะบ่ได้เป็นเส้นขาดจะเป็นเส้นยาวคือเก่าแถมอีกอย่างจะมีความเส้นอ่อนนุ่มจัดถาดแล้วแล้วเกือบลืมน้ำแจ่วก็จะมาเฮ็ดน้ำแจ่วก่อนทำเลยเกากระเทียมมะเผ็ดนะใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยมะถั่วดินนะใส่ลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้าเดียว ตอนที่ว่ากินนำน้าสาวอยู่เวียงนะเราจะมักเฮ็ดแจ่วแบบข้นๆเราเคี่ยวน้ำตาลแบบเหนียวๆนะแต่ว่าน้อยบ่ค่อยมักเลยแจ่วประมาณนี้เลยมานี้ทุกอย่างก็แล้วแล้วก็มาเริ่มหั่นเลยเอาผักเสื้อลงไปเอาเฝอเสื้อลงไปตามด้วยเสื้อซีนน้ำแจ่วแล้วก็กินวับเข้าไป เมนูนี้เป็นเมนูที่ง่ายแฮงแถมยังย่างแซ่บอีกสำหรับเพื่อนที่สนเจอเฝอแห้งเสียงขวางพิมพ์มาว่าสนเจอไว้กองคอมเมนต์เลยเดี๋ยวน้อยจะเข้าไปตอบ